สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอัมพวานะครับผม ก็มาหา ทีมงานของอาจารย์กรเลิศนะครับผม ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม ก็เออพามาตีผึ้งกันนะครับผม ผมก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ จากกรุงเทพมานะฮะ ก็มากับนี่ครับเหมือนเดิมครับมากับน้องวิทย์นะครับผม น้องวิทย์เนาะครับหรือทุกอย่างคนทุกอย่างครับเนี่ย
อืม
น้องวิทย์ครับ น้องวิทย์ครับ
ดีครับ
โอ้โรบินฮูดมาไกลครับมาจากกรุงเทพ <laughs> มาส่งมาส่งเอ่อกาแฟแก้วเดียวครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีคนครับผมนี่ฮะบรรยากาศอัมพวานะครับผม อยู่ในสวนมะพร้าวนะฮะพักนี้กล้องไม่ค่อยดีเลย ไปเอาไปวางไว้หน้ารถแล้วมันกระแทกไงวิทย์กระแทกบ่อยไง
ใช่
เออแล้วคราวนี้กล้องมันกระตุก
ข้างในมันแตก เลนมันแตก เลนมันเหมือนว่ามันหลุดแล้วกล้องมันก็เลยจะไม่ชัด
นี่นะครับผมก็ ผ่านการทำครบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาลอง มาศึกษามาเรียนรู้มาลองวิถีหลายๆจังหวัดนะครับผม ก็เนี่ยครบ ไม่เท่าไหร่นะครับก็ใช้มะพร้าวนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมผึ้งกันนะครับผมยังไงก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ก็ฝากดูโฆษณาให้จบนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา รอจานกรก่อนนะครับโอเคครับ ไปครับผมเดินทางครับ เราต้องลุยน้ำไหมเนี่ย นะครับ นี่จานกร นำทีมครับ
โทรศัพท์มันกระแทกหมดรถไปที่เลนกล้องมันจะพังเลย
ใช่ไหม
ใช่ เอาผมเคยกระแทกผมเลยไม่ไม่ใส่แล้วเลย
นี่ก็ มาทางสวนมะพร้าวนะครับผม ครบทำครบประกวดครับ เดินทางเข้าไปนะฮะ
เราถึงแล้วไม่สอง
ยังไงก็ เดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกทีนะครับผม โอเคครับ อันนี้น้ำขึ้นน้ำลง
ลงนี่แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวก็แห้ง
อันนี้นะครับผม น้องวิทย์เดินขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ใช่ปีนนะครับเดินครับ นู่นครับรังอะ น่าจะถ่ายไม่ค่อยเห็น เนี่ย มากับจานกรครับผม ฮัลโหลนี่ เป็นไงล่ะ เออถ้าเป็นพี่พี่ใช้ทอยอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยมันมีรอยขึ้น
ไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันอีกมุมครับ อันนี้ครับผมน้องวิทย์ทักทายขึ้นมาแล้วนะครับ รอลุ้นหัวน้ำครับ ปัดฝั่งนี้ด้วยลูกเฟ่ ปัดฝั่งนี้ด้วยให้พี่เพื่อนเห็นหัวน้ำหน่อย โอ้รังขาวครับ หัวน้ำก็พอได้ครับผมยังอ่อนๆอยู่นะฮะ
เต็ม
โอ้โหถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยนะ
หัวน้ำใหญ่เลยยังไม่เต็ม
อืม ตอนไว้วิทย์
ตอนตอน
อ่า โอ้สวยครับขนาดนี้ยังสวยเลยนะครับผม นี่ฮะ ถ้าไม่มีเกสรไม่ต้องไปนี่หรอกมันส่วนมากมันจะมีน้ำ ตัดนะครับผม สวยครับ นี่ครับผึ้งอัมพวาเลยครับผม หัวงามสมคำล่ำลือครับ ผึ้งใจดีครับผึ้งที่นี่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ฝากติดตามผลงาน Facebook กรเลิศเอ่อกินหวนนะครับใช่ไหม อย่าลืมฝากผลงานด้วยนะครับผม ก็คุยเรื่องผึ้งเรื่องน้ำผึ้งอะไรก็สั่ง ทาง Facebook กรเลิศกลิ่นหวนได้นะครับผม ก็ น้ำผึ้งแท้หอมครับผม ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะว่าใส่แมส
ควันมันไม่มี
เออเอาเลยลูกพี่เอาเอาไปเลยเวลาเดี๋ยวไปนั่งเลือกข้างล่างก็ได้ถ้าเอา
ควันควันมันดับ
เออ
ควันมันดับ
โอ้โหสวยครับผม นี่ฮะ ใจดีจริงๆครับผมผึ้งที่นี่ฮะ ผมพอจะเข้าใจแล้วครับผมว่าทำไม
ต้องตีดิบต้องตีดิบรู้
ตีดิบก็ยับอ่ะ นี่ครับผม โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเราสรุปผลงานด้านล่างนะครับหลังนี้ตอนไว้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเคอยู่
เนี่ยตอนนี้ตัดหัวน้ำเรียบร้อยนะครับผมตอนไหมนะฮะ วันนี้น้องวิทย์ก็มาเรียนวิชาอีกครับอีก กับจานกรที่อัมพวานะครับผมดูวิธีการลงนะครับผม วิทย์วิทย์วิทย์สายทาซานใช่ไหม ทาซานปลาแดกก็วิทย์ นี่ครับผม โอ้ถ้าเป็นพี่เดาหน้าลงงั้นน่ะ โอ้โห น้องวิทย์ลงมานะครับผม สุดยอดครับมีต้นอย่างนี้สักสิบต้นเนี้ย
ใส่เป็นแผลหน่อยก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวโดนโดนมั่งโดนผึ้งอัมพวามั่ง
พึ่งใจดีครับ
ครับโอเคครับผม
เข้ารังหมดแล้วถ้าไม่ตอนถ้าไม่ตัดตัวอ่อนนะแป๊บเดียวเข้ารังหมด
เอาละครับ
ห่วงรัง
ห่วงตัวอ่อนเนาะ
ห่วงตัวอ่อน
นะมาดูผลงานครับอาจจะตัวลงเยอะนะครับผม โอ้โหนี่ครับนี่ขนาดรังอ่อนๆนะฮะผม เออวิทย์เอาซ้อนถุงหน่อย ตัวลงเยอะได้นะครับเดี๋ยวเราไปนั่งเลือกออกนะสวยครับน้ำสวยฮะน้ำผึ้งอัมพวานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม
หอมหอมน้ำมะพร้าว
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
กินมะพร้าวไหม
ไอ้ย
กินกินเป็นไงกินเป็นมะพร้าวเลยนะ
ใช่
ใช่ใช่ ผม มาถึงอัมพวาต้องกินทั้งมะพร้าวทั้ง จากนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห เนี่ยน้องวิทย์เป็นไงบ้างครับผม
อร่อยครับ
อยู่กรุงเทพเรามีไหมครับ
แต่ยุงแต่ยุงเยอะไปหน่อย
ไม่มีอ่ะ ยิงเยอะไปหน่อย
อืมเดี๋ยวเราไปดูผึ้งครับผม ก็ ข้ามคลองมานะครับเมื่อกี้เท่มากเลยครับ ผึ้งรังไม่ค่อยใหญ่นะครับผมแต่ว่าน้ำดีครับ ต้นมะพร้าวเหมือนเดิมครับ ยังอยู่ที่อัมพวาเหมือนเดิมครับ นู่นนะมีทั้งรังแม่และรังลูกนะฮะ นั่นครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับผม ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับ โอ้กล้องกระตุกอีกแล้วโอเคครับ สวัสดีคนครับผม จุดครบนะครับจุดครบไล่ยุงนะครับผม <laughs> ยุงเยอะมากครับผม เนี่ยขออภัยนะที่ถ่ายเท้านะครับผมน้องวิทย์กำลังขึ้นไปครับผม มันโลมันลุ้นกันครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ยังอยู่อัมพวาเหมือนเดิมนะฮะอยู่กับอาจารย์กรเลิศนะครับผม ไปแล้วครับผมสายทาซานนะฮะลูกหลานทาซานไปแล้วครับผม โอ้โห
ต้นเหนียวดีว่ะ
ต้นนี้สากไม่ลื่น
โอ้โหสุดยอดครับผมถ้าเป็นผมนี่ตอกทอยนะผมจะบอกให้นะต้นนี้นะ โอเคครับเราไปลุ้นกันครับ นะผมถ่ายได้แค่มุมนี้นะฮะ นี่ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ควันน้อย ควันน้อยคอยรัก ไปลุ้นครับ ปัดแล้วครับผม โอ้โหยุงกัด
อ่อนนี่จ้ะ
เฮ้ยตัวอ่อนใช้ได้นี่วิทย์
อ่อนใช้ได้นะน้ำไม่มี
ตัดหมดเลยวิทย์
ตัดหมดแล้ว
เอาแยกแยกชายเด้อ แยกชายขาวกัน โอ้ยกล้องกระตุกอีกแล้ว ผึ้งอัมพวาใจดีนะครับผม น้ำก็น่าจะพอได้ครับเนื้ออ่อนอยู่นะฮะ
น้ำไม่ดียัง
นี่ครับผม ขาวๆไม่หมวยฮะ ตัวอ่อนแบบตัดแบบพรีเมียมเลยนะลูกพี่ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องวิทย์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้น้องวิทย์ฝึกโหดทั้งปีเลยครับผม อาจารย์คอยคุมอยู่ตรงโคนต้นนะครับผม อาจารย์กรเลิศนะครับผม สวยฮะถือว่าสวยนะฮะรังนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราสรุปผลงานด้านล่างครับผมยุงกัดแล้วครับโอเคครับนี่ครับผมน้องวิทย์
ครบโดนถุงครบโดนถุง
เนี่ยหัวน้ำพอได้นะครับผม นี่ครับโอ้โหสวยงามครับผม โอ้อ่อนๆนี้นะโอ้ยแหลมเลย โอเค ตัวอ่อนก็งามนะครับผม แต่กว่าจะถึงกรุงเทพก็ไม่รู้จะเป็นยังไง นี่ครับจานวิทย์ครับมันเหมาช่วงนี้ เนี่ย สุดยอดเลยจานวิทย์ผม
ที่ไปขี้ตัวอ่อนไม่ดี
เราไปดู ตัวอ่อนกันนะครับผม อันนี้คือเกสรว่ามีน้ำอยู่นี่ น้ำประมาณครึ่งกั๊กอะ อยู่ในนี้นี่เกสรนะ ดอกมะพร้าวนะฮะ
เนี่ยรังนี้ก็ตอบเหมือนกันเนี่ย
วันนี้น้องวิทย์ใส่ฟันน้อยออก
เนี่ยรังอ่อนนะครับผม
ต้องควันทั่วๆเลย
อืม
เห็นน้ำแล้วเสียดายมากเลย
กินข้าวไม่โดน
โอเคครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ